ทุกปีนะคะในญี่ปุ่นนะคะจะมีการจัดอันดับออนเซ็นนะคะที่โดยคนโหวตที่จะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนี่แหละ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่า สิบ ออนเซ็นที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นที่ได้รับการจัดอันดับมานะคะ มีที่ไหนบ้าง
ไป เล
เลย
ย เรามาถึงครึ่งทางแล้วค่ะพี่เตี๊ยบนะคะ
ต่อไปก็เป็นอันดับที่ห้านะคะ อันดับที่ห้าคือ
โดโงะออนเซ็น
อยู่ในจังหวัด
เอฮิเมะเกาะชิโกกุนะโดโงะออนเซ็นก็เป็นออนเซ็นเก่าแก่
ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีนะ
ใช่
แล้วเป็นหนึ่งในออนเซ็นที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ หนึ่งในสามออนเซ็นที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นจะมีอะไรที่แบบเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานเยอะมากๆเนอะสถานที่ท่องเที่ยวเนอะที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ
จริงค่ะจริงค่ะ ใช่ใช่ แล้วที่นี่ก็เป็นเหมือนจะมี Public เนาะเอ่อ
โดโงะออนเซ็น bath house
อืมอืม
เป็นเหมือนเป็นที่อาบน้ำสาธารณะเนอะ
เป็นที่ ใช่ เป็นที่แช่น้ำแร่ สมมติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย ที่เมืองนี้เราก็สามารถที่จะไปที่โดโงะองเซ็น bath house เพื่อที่จะไปแช่น้ำแร่ได้นะคะ ไปสัมผัสความเป็นน้ำแร่ของโดโงะองเซ็นว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เป็น bath house แห่งแรกของประเทศญี่ปุ่นด้วยได้ถูกบันทึกว่าเป็นสมบัติของชาติประมาณนี้ด้วยนะ
คือเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนความเป็นญี่ปุ่นในสมัยก่อนเลยนะคะก็ได้อีกบรรยากาศอีกหนึ่งประสบการณ์นะของการไปเที่ยวที่โดโงะองเซ็นนะคะ
เนอะ
ใครสนใจไปโดโงะองเซ็นนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดโดโงะองเซ็น bath house
ต้องไปเลยนะคะโอเค เรามาต่อกันที่อันดับสี่เลยค่ะพี่เตี๊ยบ
อันดับสี่ก็คือ
อาริมะออนเซ็นอยู่ที่จังหวัด
เฮียวโกะนะคะ
อยู่ใกล้ๆโอซาก้านั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นเช่นเดียวกันใช่ไหมพี่เตี๊ยบ
หนึ่งในสามของบ่อน้ำพุร้อนที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของน้ำพุร้อนที่นี่ก็คือจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะ
ฮะ สีคล้ายๆสนิมอะเนอะ
เออใช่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 จะมีธาตุเหล็กผสมเข้าไปนะคะ ก็เลยทำให้มันเป็นสีนั้นนะคะ แล้วก็อาริมะองเซ็นเนี่ยเป็นที่ที่คนญี่ปุ่นเนี่ย
นิยม
นิยมมากๆในการที่จะมาพัก
ใช่จริงจริง
เพราะว่ามีโรงแรมรีสอร์ทเยอะแยะมากมายนะคะ
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยไปก็แนะนำให้ไปนะคะที่อาริมะออนเซ็น
เมืองเขาน่ารักดีนะ
ใช่ใช่
ก็เมืององเซ็นก็ออกมาเดินเล่นแล้วก็จะมีร้านค้านะคะ ให้เราเดินช้อปปิ้ง
มี museum เล็กๆด้วยเนอะ
ใช่ใช่แล้วก็มีมีเบียร์ริมาด้วยนะ
ดีเหมือนกัน เออเอ้ยโอเค
และแล้วก็มาถึงอันดับสามนั่นก็คืออิบูซึกิออนเซ็นจังหวัดคาโกชิมะค่ะ
โอ้พอพูดถึงอิบุซุกิออนเซ็นแล้วเนี่ยคือคิดถึงแบบอบไซร้อนอะ
sand bath นะเขาเรียกว่า sand bath ที่นี่จะมีชื่อเสียงมากๆเลยนะ
ใช่
ในเรื่องการอบทรายร้อนนะอบทรายร้อนนะ
อบไซร้อนนะอบไซร้อนแบบว่าไม่ได้แก้ผ้าเหมือนอาบน้ำแร่นะคะใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยเวลาที่ไปที่อิบูซึกินะคะ
เราไปที่ อิบุซุกิถูกต้องเลยนะคะก็เป็นหนึ่งในรายการที่เวลาเรามีทัวร์ไปก็ก็จะใส่เข้าไปในรายการโดยส่วนใหญ่ของบริษัททัวร์นะพี่เตรียมเนาะ
อืมใช่
อ่า ว้าว เราไปต่อที่อันดับสองกันเลยไหมจ๊ะ
อันดับสองอยู่ที่เมืองเบปปุนั่นเองเบปปุฮาชิยุออนเซ็นนะคะ
อู้ เบปโปะนี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆนะคะ
มากๆนะคะไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะทั้งคนญี่ปุ่นทั้งคนประเทศอื่นๆนะคะก็นิยมที่จะไปเที่ยวที่เบปปุนะคะ
นิยมไปเที่ยว ใช่ เมื่อเราเหมือนขับรถเข้าไปในเมืองก็จะมีแบบควันลอยเต็มเมืองเลยนะพี่เจี๊ยบเนอะ
ใช่กลิ่นก็จะมาแล้วกลิ่นกำมะถันนะกลิ่นกำมะถันซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะกลิ่นก็จะฉุนๆแรงๆหน่อยบางคนบอกกลิ่นเหมือนอะไรนะไข่เน่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออบางคนบอกกลิ่นเหมือนไข่เน่า
เนอะ
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผู้คนหรือนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมเยียนเยอะมาก
จริง
นะ
นะคะ
เราก็ชอบนะที่เบปปุออนเซ็น
ใช่นะคะ
นะคะ เรามาถึงกันที่อันดับหนึ่งแล้วครับ
เย
แทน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 
้
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอยากรู้ไปที่ไหน
อยากรู้มากอยากรู้มาก
อันดับหนึ่งคือคูซัตสึออนเซ็น
ว้าวอืม
และเชื่อไหมว่าคูซัตสึออนเซ็นเป็นอันดับหนึ่งรวมถึงปี สองพันสิบเก้า เป็นเวลา สิบเจ็ด ปีแล้ว ที่ได้ที่หนึ่ง สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว
แสดงว่าต้องไม่ธรรมดาถูกไหม
ใช่ การที่เราจะขึ้นไปสู่ที่หนึ่งเนี่ยก็ยากแล้วนะ
ใช่
แต่การที่เราจะรักษาที่หนึ่งไว้ติดติดกัน สิบเจ็ด ปีเนี่ยยากกว่า
ยากกว่า
แต่คูซัตสึทำได้
โอ้สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ
สุดยอดชอบบรรยากาศเมืองเนอะ ยิ่งแบบหน้าหนาวเนอะ
โอ้โหเนาะ
ตอนหิมะตกเนอะ อุ้ยเดินไปยูบาตาเกะ
บรรยากาศดีมาก
ไม่อยากจะกรี๊ด
คือเมืองเขาเหมือนมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเมืองออนเซ็นเนอะยูบาตาเกะก็คือจะมีเป็นเหมือนแบบพุร้อนที่เขตน้ำพุร้อนเนอะ
เขตน้ำพุร้อนอ่าที่เป็นสัญลักษณ์ของกลางเมืองเขาอะเนอะ
ใช่โอ้โห
แล้วก็มีแช่แช่เท้าด้วยนะ
ใช่ใช่ตรงนั้นก็เดินมันก็จะมีร้านอาหารมีร้านขายของที่ระลึกอะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะไปเดินเล่นชมเมืองคูซัตสึได้ชมคูซัตสึออนเซ็นได้นะคะ
อาชิยุ ใช่ ใช่
ก็จะฟินไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
อืม
ไม่แปลกใจเลยเนาะที่คูซัตสึออนเซ็นจังหวัดกุมมะได้
ได้ จบกันไปแล้วนะคะ สิบ อันดับออนเซ็นนะคะ ที่
ได้
ดีที่สุดในญี่ปุ่น
ใช่ที่ถูกเลือกมานะคะจากคนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั่นเอง
อ่า ที่เลือกมานะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็คิดว่าได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้ความสนุกนะคะ จากเรายังไงก็อย่าลืมนะคะ Subscribe
นะคะกดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะ
แล้วก็กดติดตามช่อง For Fun Channel ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวข้างหน้ามาดูกันนะคะ ว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
ฟังกันบ้างนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ